ของเบิ่งไว้เบิ่ง
ยังบอกกันสู้กันตรงไหน ก็ยังเทสู้กัน
ผู้สาวกับหมา
ขึ้นไปรับผู้เสาโอ้
โอ้โหมันก็ผู้สาว
เบ้าบาปเล่า
ซุ้มประตูทางเข้างานปริวาสกรรมถ้ำทรายทอง กำลังตกแต่งนะ
หาปรุงอาบัติเลยใส่บาตรสงฆ์
แล้วเนาะเพื่อนถือ ยังหางมไปอย่างนี้
ประตูทางเข้าลานธรรม
มันมีอะไรสดกว่าเดิม
แล้วก็ จานเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังไง เฮ็ด วัตถุมงคล
อืม เดินหัวไปถึงศิลาอาจารย์เลย
สาธุ
นั่งไงกำลังใจ
อ่า
สองขาง
เขามีมันมีนี่สมโภชด้วยนะสมโภชสถานลานธรรมเสร็จงาน ค่ำคืนวันที่แปด แปดกุมภา โอ้แปดมีนา เราจะไปดูลานธรรมก่อน ตอนนี้กำลังเตรียมลานธรรมเตรียมทางเข้า <coughs> ข้างบนนู่นในป่านู่นจะเป็นถ้ำ อันนี้อาจจะใช้เวลาไม่นานไม่เกิน สองสาม นาทีเนาะ ในวิดีโอนี้ในช่วงเตรียมงานงานปริวาสกรรมถ้ำทรายทอง พอดีว่าจะเอาออกหลายปีแล้วนะ ปีนี้เพิ่งเอาออก ก็เป็น รากไม้ที่มันอยู่ในลานธรรมนะ เป็นไม้ประดู่ เอาออกเพื่อจะได้ปรับพื้นที่ให้มันเสมอนะ อันนี้ก็คือลานธรรมของเรา เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดู ถ้ำที่ช่วงเราปฏิบัติภาคบ่าย ตรงนู้นก็คือลานธรรมของเรานะ ภาคบ่ายเราก็จะ ขึ้นมา สวดมนต์ สวดมนต์ฟังเทศน์นั่งสมาธิ บนถ้ำ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูบรรยากาศ ด้านบน ที่เรานั่งสมาธิฟังเทศน์ฟังธรรม ช่วงการปฏิบัติภาคบ่าย ก็ที่ทำคอนกรีตไว้นี้ก็คือไว้เดินเดินจงกรมนะ เราก็ทำห้องน้ำไว้ใหม่ด้วย เวลาเรา หนักมีหนักมีเบาแล้วก็สามารถมาเข้าห้องน้ำได้ไม่ไกล เผื่อคนที่มีอายุ คุณยาย หรือหลวงปู่หลวงตาที่ ท่านเดินไม่ค่อยสะดวก พยายามสำคัญนะห้องน้ำต้องอยู่ไม่ไกลไม่ไกลมาก อันนี้อ่างน้ำเราทำเก็บไว้ใช้ ช่วงฤดูแล้ง ด้านในนี้ก็คือสถานที่ที่เรานั่ง สมาธิ ฟังธรรม บรรยากาศ มันก็กว้างพอดูนะ ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นห้องอาตมาก็จะพักอยู่ในนั้นแหละ เป็นห้องโถงโล่งๆ ก็ มีพระอยู่ได้เป็นร้อยแหละมานั่ง ทางอุบาสกอุบาสิกา บรรยากาศนะ ถ้ำทรายทอง ช่วงเตรียมงาน ยี่สิบเจ็ดกุมภาถึงวันที่แปด มีนานะหลังมาฆะสามวันก็ มาร่วม ประพฤติปฏิบัติในปริวาสกรรมได้ขออนุโมทนาสาธุสาธุ